ลิซ่าตัวมัมสู้แฟสเซ็ตโดนใจคนดัง แอคใหญ่ไม่ยอมกันมาเพียบเลยค่ะ เจอร่างภูริสกินข้าว in Paris สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวล่าสุดเกี่ยวกับน้องลิซ่ากันสักนิดนึงนะคะ น้องลิซ่ามาลงรูปสวยรัวๆฟาดแฟสนะคะ เบื้องหลังเวทีกับชุดสวยๆนะคะสามลุคฟาดแฟสสวยมากเลยละค่ะ ก็การแสดง บี เอส ที Hyde Park Festival นะคะในสหราชอาณาจักร รูปสวยๆรัวๆแปดรูปค่ะ ขอบคุณ บี เอส ที Hyde Park Festival สำหรับความทรงจำดีๆ หวังว่าทุกคนจะสนุกเหมือนกันกับพวกเรานะคะ กับลุคกางเกงหนังขาดนะคะ ซึ่งเป็นลุคเสือดาวมากกับชุดโซโล่สีแดง กับลุคชุดขาวกับการแสดงในช่วงแรกค่ะ กับความน่ารักชุดก็เก๋ไก๋นะคะ พร้อมกับหนึ่งวิดีโอ กับการแสดงที่มีพลังยอดเยี่ยมสุดๆ หลังจากน้องลิซ่าลงได้เพียง สิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ยอดไลค์แตะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น ไลค์ด้วยกันละค่ะ ยอดคอมเมนต์นี้ก็ สี่หมื่น กว่าคอมเมนต์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะ ยอดไลค์แตะอยู่ที่เจ็ดล้านสองแสนกว่าไลค์นะคะ ยอดคอมเมนต์คือ ห้าหมื่น กว่าคอมเมนต์ในเวลาเพียง สอง วันด้วยกันละค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าแฟนๆนี้เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ไม่วายเลยนะคะ มีแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่โด่งดังนะคะ อย่างบัญชี Account Facebook Instagram เองก็ไม่พลาดค่ะ คาดว่าใครเอ่ยเป็นติ่งลิซ่าแน่ๆ Facebook นะคะ มาเมนทั้งสองโพสต์ที่น้องได้มาลงการท่องเที่ยวที่อังกฤษ แล้วก็บอกว่า ไอ แอล วาย คือ I love you baby กับการโพสต์นี้นะคะ ซึ่งมันคือโลกของลิซ่าที่เราอาศัยอยู่ ทางด้านของ Instagram ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่า Queen Lisa แห่งฟิส ก็คาดว่าไม่แอดนะคะ ก็เป็นติ่งของน้องลิซ่าแน่นอนเลยละค่ะ มาทั้ง Facebook และ ไอ จี กับความมาทุกโพสต์นะคะ เรียกได้ว่ามาบ่อยมากๆเลยละค่ะ ซึ่งก็รวมถึงคนดังมากมายนะคะ ต่างก็เข้ามากดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งแอคดังระดับโลกนะคะ เว็บไซต์นิตยสารนี้ก็มากันเพียบเลยละค่ะ ก็อยู่บนหน้าจอตามที่เราทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ ก็ไม่วายนะคะ อย่าง เอฟ ซี ตัวยงขาประจำใหญ่จะพลาดค่ะ ก็ตามรูปเลยนะคะ มี ซี อี โอ เฟเดริก อาโนค่ะ ทายาทในเครือ แอล วี เอ็ม เอช อาณาจักรที่รวยที่สุดในตอนนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์นาฬิกาหรู แท็กฮอยเออร์ ก็เข้ามากดไลค์อย่างไวค่ะ ตามด้วยน้องไข่หาวนะคะ เอฟ ซี ตัวยง ติ่งน้องลิซ่า ตามด้วยเมเนหนุ่ม เก้าเจ็ดลายนะคะ วอนแจ แล้วก็พระเอกจากแดนมังกรค่ะ แพทริก ตามด้วยพี่อลิสนะคะ เมเน พี่สาวคนสนิทของน้องลิซ่า ตามโดยคุณแม่เจทิพย์ค่ะ มากดไลค์ให้ลูกสาว และ ซี อี โอ คริสตอฟบาบินนะคะ ซี อี โอ บุกกาลีนะคะ มากดไลค์ให้กับลูกสาวนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงตัวเต็งทั้งนั้นนะคะ เข้ามากดไลค์ให้หัวใจน้องลิซ่าอย่างไว และสุดท้ายนะคะ หลังจากการเสร็จสิ้นการแสดง บี เอส ที Hyde Park Festival ค่ะ แฟนๆ ก็เจอน้องลิซ่าที่ปารีสนะคะ ก็เหมือนน้องมารับประทานอาหารนั่นเองละค่ะ กับลุคภูริสภูใจนะคะ ลุคเสื้อฮู้ดคลุมกับเสื้อเชิ้ตใส่หมวกแก๊ปเซตนี้นะคะ น้องน่าจะถ่ายรูปให้กับใครสักคนเป็นกล้องหน้าค่ะ น่าจะพี่อลิสไหมกับลุคชิลๆวันพักผ่อน ช่วงนี้แฟนๆ ก็จะได้เห็นน้องลิซ่าทัวร์ปารีสรับประทานอาหารกับแก๊งเพื่อนๆนั่นเองละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เสร็จสิ้นการทำงานก็ต้องมีการพักผ่อน เติมพลังบวกให้กับตนเองนั่นเองค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ